สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงปรัชญาการดำเนินชีวิตของประชาชน โดยมีแนวคิดมาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
What?
อันนี้จะเป็นส่วนของโมเดลทั้งหมดนะคะ โดยส่วนใหญ่จะสร้างจากวัสดุเหลือใช้นะคะ อันนี้คือนาข้าวแล้วก็ปลูกผักหน้าบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำแล้วก็คอกเลี้ยงสัตว์นะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ ทำรั้วแล้วก็ปลูกผักนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบการนำเสนอนะคะ